ช้างศึก U ยี่สิบสาม ได้เอราวัณ การ์นิเย่ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสลุยชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ เอราวัณ การ์นิเย่แข้งลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสกลายเป็นชื่อที่คุ้นหูแฟนบอลไทยหลังก่อนหน้านี้ถูกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เรียกมาติดทีมไปแล้วเพื่อเข้ามาซ้อมกับทีมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ไม่ได้เดินทางมาซ้อมเนื่องจากระยะเวลากระชั้นชิดเกินไป ล่าสุดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม นักเตะชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่กาตาร์ในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ชื่อของดาวเตะวัย สิบแปด ปีเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเมื่อถูกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของโค้ชระอิสระศรีทโรลงทะเบียนกับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี เพื่อลุ้นช่วยทีมชาติไทยทำศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ที่กาตาร์กระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าดาวรุ่งจากโอลิมปิกลียองมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ผู้เล่นชุดชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม แน่นอนแล้ว สำหรับเอราวัณ การ์นิเย่เล่นได้ทั้งวิงแบ็กและปีกเคยผ่านการลงเล่นให้ทีมเยาวชนของโอลิมปิกลียองรุ่น ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า อีกทั้งยังเคยได้รับโอกาสขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลียองมาแล้ว ส่วนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม มีแผนเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ แปด เมษายนนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่มีตั๋วโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสเป็นเดิมพันแข่งขันระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม ซี รวมกับซาอุดีอาระเบีย อิรักและทาจิกิสถานมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยอิรักพบไทยที่อัลยานูบสเตเดียม วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ไทยพบซาอุดีอาระเบียที่คอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียม วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ไทยพบทาจิกิสถานที่อัลยานูบสเตเดียม